เฮาสิมาเฮ็ดบุญบั้งข้าวหลามค่ะ ปอกบักพร้าวโดยสาวดา ส่วนสาวตึง ส่วนสาวตึงนี่แผนกกอก แผนกกอกข้าว ส่วนสาวจอยนี่แผนกคุมไฟ ส่วนมื้อนี้เพิ่นโสด เพิ่นก็สิสวยแหน่ <laughs> บาดนี้สาวตึงเพิ่นกอกข้าวแล้ว แล้วเพิ่นก็เอาใบเตยยัดพุ้นเด้อค่ะ ไม้เฮา ผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองได้เด้อ ไม้นั่นเด้อ ส่วนสาวตึงกับสาวจอยตัดไม้ไผ่เก่ง ตัดขายตลอด จักหน่อยเพิ่นก็ไปตัดอ้อย สั่งได้ค่ะ สั่งได้ ส่วนบั้งข้าวหลามเพิ่นก็บ่เฮ็ดขายดอก เฮือนเพิ่นก็กินผู้ละห้าบั้งละสาวตึงนะ ส่วนครีเอเตอร์ใหญ่เพิ่นก็มาแต่คุ้มใต้เด้อค่ะ ผู้นี้นั่น เพิ่นมาถ่ากินบั้งข้าวหลาม อันนี้บั้งข้าวหลามแบบโบราณเด้นี่ แบบสมัยโบราณเด้นี่
เอ้า คุณเด็กของ
ส่วนบางคนเพิ่นก็มักบั้งน้อย ส่วนสาวตึงเพิ่นอยากมักท่อบั้งไฟ บั้งไฟนี่ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ไปรอหาแจกดอกค่ะ คุ้มหนึ่ง เตรียมถ่าเอาเด้อ บั้งข้าวหลามนั่น ฮอดแน่บ่ฮอดแน่ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามันแนวเฮ็ดยาก เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ช่วงจัก 4-5 โมงแลงเพิ่นก็ไปรอแจกดอก
มันแก่อยู่นี่
เอ้า มันก็แก่ตัวเนาะ มันปอกเปลือกหงแล้ว
ใส่ได้เลย
นี่เด้อค่ะ สิไปเอาจองหายบ่ได้เด้ ต้องซ้อน
ซ้อนโกบเขาอย่างดี
ซ้อนก็ต้องเอาโกบเขา มันจั่งสิลง ส่วนใบเตยไผอยากได้ก็มาเอาเด้อ เฮือนสาวจอย ไผสิเฮ็ดบั้งข้าวหลามเจนมันงาม เพิ่นจะไปเฮ็ดสู่บ่าวไหวเพิ่นกินดอกตัวนี้นะ
บ่าวไหวสานแหถ่าอยู่
บ่าวไหวสานแหถ่าอยู่เถียงพุ้น เพิ่นก็มาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม เพิ่นจะมาเอาบุญบั้งข้าวหลามมื้อนี้นะ
เออ เอิ้นพี่ไว้มากินต้มปลาเนี่ยนะ ข้อยลืมแล้วตัวละ โอ้ สิโดนหมูเดี๋ยวกูไปเห็นหมู
ส่วนแนวอันเผาบั้งข้าวหลามนี่ ไผสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะ นี่ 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 นี่
แล้วมันเอามากินหน้ากันเมื่อพวนเผาหัน
แนวตั้งบั้งข้าวหลามนี่
ก็อยากกินหมูหัน
ว่าสิได้รอดแล้วเป็น
โอ้ย กูเว้าแล้ว
ไผอยากก็ขึ้นมาโลด มื้อแลงคุ้มหนึ่ง
ไปแล้ว มันออกได้
มาถ่าอยู่คุ้มหนึ่งเลย สาวตึงสิเอาไปแจก
หมูเอาอิฐตึงไว้อยู่ บ่ได้ บ่ได้เอา
ตัวนี้เด้อ กูไปแจกผู้ใดเด้อ